สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม MS-180 Stim นะครับว่าเขาเนี่ยสตาร์ทยังไงนะเพราะว่าตัวสวิตช์กับตัวโช้คมันอยู่ในโหมดเดียวกัน
เริ่มแรกจะสาธิต
นะครับวิธีการ
เริ่ม
ผสมน้ำมันก่อนนะครับว่าผสมน้ำมันใช้น้ำมันยังไงนะฮะมันก็เหมือนเครื่องทั่วไปนะครับผมที่ต้องใช้น้ำมัน เบนซินนะฮะแนะนำเป็นเบนซิน 95 เท่านั้นนะครับผมในตอนนี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาผสมน้ำมัน2ที นะครับน้ำมัน2ทีผสมเข้าไปในกระปุกน้ำมันของเขาเลยนะฮะผสมเข้าไปในกระปุกน้ำมันของเขาเลย ตามมาตรฐานของกระปุกน้ำมันของเขาเนี่ยฮะจะมี ตัวนี้บอกนะฮะ500ประมาณครึ่งลิตรนะฮะบอกแล้วก็อัตราส่วนผสมเนี่ยเราก็จะใส่ไปตามที่เขามีขีดกำหนดบอกนะชาวบ้านบอกว่าถ้าสมมุติว่าผสมน้ำมัน1ขวด10
ตามภาษาชาว
บาทนะฮะ1ขวด10 บาทน้ำดื่มเนี่ยให้ใช้2ฝา2ที2ที2ฝาแต่ทีนี้เรามาดูว่า2ฝาของเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นของยี่ห้อหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเห็นไหมฮะสองฝาของเขาไม่เท่ากันเห็นไหมฮะดังนั้นเราจึงมีกระป๋องที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะเอาไว้ใส่ตามอัตราส่วนของเขามันจะมีบอกนะครับผมใส่น้ำมันแค่นี้ใส่2ทีจำนวนนี้นะฮะ ลงใส่ที่350นะ350ไม่ต้องผสมเยอะๆนะครับผสมเอานะฮะผมจะใช้น้ำมันตามที่มันบอกตามข้อมาเลยนะ ทีนี้ ผมขอแนะนำว่าไม่ต้องใส่จนล้นนะฮะ ไม่ต้องใส่จนเต็มมาก เต็มได้ไหมน้ำมันยังไม่หมดเลย นะฮะในการใช้งานครั้งแรกของวันนะฮะในการใช้งานครั้งแรกของวันท่านจะเห็นว่า ตรงเดือยตัวนี้นะเห็นไหม ตรงเดือยตรงนี้มันจะมีบอก นะครับมันจะมีบอกว่า012เห็นไหมฮะ012แล้วก็เป็นโช้คทีนี้เนี่ยในการจะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงท่านต้องกด ตัว ล็อกคันเร่งก่อนนะฮะล็อกคันเร่งมันจะเป็นแบบนี้กด ถึงจะกดได้นี่ก็แข็งโป๊กเลยนะฮะทีนี้เรากดทีนี้เราสตาร์ทแรกเราเลื่อนลงมาสุดก่อนอันนี้เป็นโช้ค เห็นไหมอันนี้จะเป็นโช้คเป็นโช้คเป็นโช้คเสร็จแล้วทีนี้ เราก็มาทำการไล่น้ำมันก่อนนะฮะไล่น้ำมันไปเรื่อยๆไล่น้ำมันให้มันเต็มสายเต็มคาบูนะฮะไล่น้ำมันไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะไม่เหมือนตรงเครื่องอื่นตรงที่ว่าพอไหลลงไปปุ๊บเนี่ยสวิตช์มันจะเปิด auto เลยนะครับตัวอื่นนี่จะต้องมีตัวดึงโช้คแล้วก็เปิดสวิตช์เปิดใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ไหลลงไปถึงข้างล่างสุดเนี่ยเปิดโช้คก็คือเปิดสวิตช์ auto ไปเลยนะฮะ นี่คือการไล่น้ำมันเนาะ แล้วมันจะมีเสียงดังกิ้งกิ้งนี่คือว่าโอเคมันพร้อมจะติดละ ไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะดังแล้วเห็นไหมพร้อมจะติดแล้วพอพร้อมจะติดแล้วเนี่ย เราก็มา กดตรงนี้นิดเปิดตรงนี้นะฮะต้องกด1เดือนนะแล้วก็เลื่อนขึ้นตึ๊ก นี่คือสวิตช์เปิด นี่คือเปิดแล้วนะครับผมนี่คือเปิดแล้วนะฮะหลังจากที่เราไล่น้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากที่เราเปิดโช้คแล้วเราทำการไล่น้ำมันแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเราก็ดันขึ้นมาตรงจุดที่มันเป็นคำว่าสตาร์ทเห็นไหมฮะ พอเป็นจุดที่มันสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะฮะเครื่องมันจะติดเครื่องมันจะพร้อมที่จะติดแล้วนะครับผมนะฮะ ดึงเบามากนะครับ ติดเลยฮะ เร่งหนึ่งครั้งนะครับเบิ้ลหนึ่งครั้งนะฮะ รอบเครื่องก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ นี่นะฮะเร่งได้เลย นี่นะฮะเราปิดเราก็ดึง สวิตช์ขึ้นเหมือนเดิม แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องทั้งวันได้เลยนะฮะ ในการใช้งานครั้งต่อไปภายใน1วันนะฮะใช้งานต่อเนื่องนะครับเราก็เปิดสวิตช์แค่นี้เองนะฮะไม่ต้องเลื่อนถึงโช้คแล้วนะครับผมแล้วก็ ไหลให้มันได้เขี้ยวนะฮะให้มันล็อกกับเขี้ยวไม่ใช่ว่าดึงปลื้ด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 แล้วลุ้นติดไม่ใช่นะฮะเราต้องให้มันล็อกเขี้ยวก่อนเห็นไหมฮะเพราะผมใช้วิธีการล็อกเขี้ยวเนี่ยดึงแค่นิดเดียวสะบัดข้อก็ติดละ นะฮะสะบัดข้อก็ติดละ ทีนี้เนี่ย ในการสตาร์ทเนี่ยถ้าเราไม่ เบิ้ลเครื่องให้รอบมันเป็นปกติเนี่ยมันจะไม่สามารถปิดสวิตช์ได้ดังนั้นเราต้องเบิ้ลเครื่องให้เป็นรอบปกติก่อน มันถึงจะดึงขึ้นมาปิดได้ นะฮะโอเคนะครับผม